สวัสดีครับพี่ๆเพื่อนๆ เกษตรกรท่านไหนที่ใช้เครื่องยนต์ของคูโบต้ามาสักพักแล้วรู้สึกว่าเครื่องยนต์ไม่มีกำลัง หรือว่าแรงม้าตกน้ำมันเครื่องตาช้าง ด้วยแกลลอนสีดำของเรานะในการเติมควรเติมให้อยู่ในขีดบนหรือไม่ต่ำกว่าขีดล่างครับผม สวัสดีครับพี่ๆเพื่อนๆชาวเกษตรกรท่านไหนที่ใช้เครื่องยนต์ของคูโบต้านะครับมาสักพักแล้วรู้สึกว่าเครื่องยนต์ไม่มีกำลัง หรือว่าแรงม้าตกนั่นเป็นสัญญาณ หนึ่งนะครับที่ต้องเปลี่ยนน้ำมันเครื่อง วันนี้ผมช่างโตคูโบต้าสิงห์บุรี มีเทคนิคดีๆจะมาบอกนะครับ เนื่องจากในน้ำมันเครื่องมีสารเคลือบ การหล่อลื่นครับช่วยให้ลูกสูบและปลอกแหวนน่ะลดการเสียดสีถ้าเกิดเราไม่เปลี่ยน น้ำมันตามเวลาที่กำหนดที่เหมาะสมนะครับมันจะทำให้ลูกสูบและปลอกเนี่ยสึกไว และเป็นส่วนหนึ่งของ ทำให้รถไม่มีกำลัง และแรงม้าตกครับ สำหรับรถใหม่นะครับที่ใช้งานครบ50ชั่วโมงแนะนำให้เปลี่ยนถ่ายครั้งแรกและครั้งต่อไปทุกๆ100ชั่วโมงครับเพื่อลดการเสียดสีของลูกสูบและปลอกครับ 1. สตาร์ทเครื่องยนต์ทิ้งไว้ประมาณ5นาทีในรอบต่ำ และดับเครื่อง 2. ใช้ประแจเบอร์17ขันน็อตถ่าย ปล่อยน้ำมันให้ไหลจนหมดครับล้างไส้กรองน้ำมันเครื่องด้วยน้ำมันโซล่านะครับ โดยการเขย่าหรือว่าใช้แปรงปัดๆแล้วก็แช่ทิ้งไว้สักพักหนึ่งจากนั้นก็ประกอบเข้าที่เดิม โดยการประกอบนะครับขันแค่ตึงมือหรือว่าขันจนหมุนไปต่อไม่ได้แล้วครับ 4. เติมน้ำมันเครื่องตาช้าง ด้วยแกลลอนสีดำของเรานะครับ ในการเติมควรเติมให้อยู่ในขีดบนหรือไม่ต่ำกว่าขีดล่างครับผม วัดระดับน้ำมันเครื่องคือให้เครื่องยนต์อยู่ในแนวราบ โดยการแทงไม้วัดลงไปในตำแหน่งที่ดึงออกมา น้ำมันเครื่องที่วัดขึ้นมาจะต้องไม่เกินขีดบนและไม่ต่ำกว่าขีดล่าง โดยประมาณน้ำมันเครื่องจะใช้ 2.7 ลิตรครับขั้นตอนเพียงเท่านี้พี่ๆก็จะสามารถเปลี่ยนน้ำมันเครื่องด้วยตัวเองได้แล้วนะครับ ในส่วนของการบำรุงรักษา เครื่องยนต์ควรถ่ายตามระยะที่กำหนดครับผม เกษตรกรท่านใดที่สนใจ จะเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องตัวเอง วันนี้เรามีสินค้ามานำเสนอคือ 3 ลิตร ในราคา 340 บาท และตัว 6 ลิตรของเรานะครับ ราคา 660 บาท มาติดต่อได้ที่คูโบต้าสิงห์บุรี เราทำการเปิดทุกวันนะครับ และก็มีเบอร์ติดต่อด้านล่างนี้นะครับ แล้วพบกันใหม่นะครับ ผมช่างโต คูโบต้าสิงห์บุรี ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ